เจริญพรท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลาย
นะครับนี่คือ การบริหารจัดการพื้นที่นะครับเรียกว่า
หลวงพ่อดรสังคมวันนี้ครับ
หัวข้อ
มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านเพื่อที่จะมาบรรยาย โคกหนองนาธนาคารน้ำคือทางรอดของแผ่นดินไทย
เพื่อให้ชาวบ้านรู้ง่าย
นะครับภายใต้การสนับสนุนของ มูลนิธิสโมสรโรตารี่ปทุมวันครับโดยคุณประสาทท่าน ได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้ขุดโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลครับ พอได้ทุนมาแล้วก็ต้องมีการมาอบรมครับท่านผู้ชม ปีนี้ได้สิบสองครอบครัวครับ
ตาม
สิบสองแปลงซึ่งเราจะต้องให้เขาได้เรียนรู้วิธีการ
ภูมิสังคม
ทำโคกหนองนา
การออกแบบตามภูมิสังคม
ธนาคารน้ำโมเดลครับ
นะครับ นะครับการออกแบบตามภูมิสังคมนะฮะดูหลายๆอย่างผมบอกจะมีผม
ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับท่านผู้ชมครับ
รวบรัด โบเกินสี่สิบนาที
อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ที่แล้วผมจะบอกทางแต่ละสี
สวยงามสุดยอดอลังการผมอยากจะบอกให้ท่านทั้งหลายทราบว่าเมื่อก่อนเป็น
ออกแบบ ออกแบบของผู้ใดเป็น ออกแบบไปกับ
เป็นทุ่งนาอย่างเดียวครับ
หนึ่งแผ่น
กว่าจะมาเป็นป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำรินั้น
แล้วก็นำเสนอว่า ผมพูดไปแล้วเนี่ย ออกแบบจะถึงบอเอาสีหัน
สิ่งที่ผมพระ อาจารย์ดรสังคมต้องต่อสู้ก็คือกับความคิดของญาติพี่น้องที่ไม่เห็นด้วย
เอาสีเหลือ เอาสีเหลือพื้นที่ไว้สักไหน เอ่อเอาสีหัน
ที่จะปรับ
เอ่อ
ที่นาสวยๆเขาบอก
ก็เลยว่าหันป่าไปทางไหนห้องป่าไปทางไหน
มาเป็นป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็และมันจะดี
นี่คือศูนย์อบรมท่านผู้ชมครับ
นะครับ ลองดูนะครับ นะ
อาคารสถานที่ตอนนี้ขณะนี้ ครูน้อย
หลักการออกแบบนะครับโครงนาธนาคารน้ำที่สำคัญธนาคารน้ำเนี่ยต้อง
ครับ ทีมงานของเรากำลัง อบรม
พูดถึงการทำธนาคารน้ำนี่
นะครับ เป็นวิทยากรอยู่ครับท่านผู้ชมครับซึ่ง
ต้องคุยกันอีกยาว นะครับแต่ให้รู้หลักการคร่าวๆว่าการทำธนาคารน้ำก็คือขุดให้ลึก
นี่คือ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับคืนชีวิตให้แผ่นดินของเราครับ
หกถึงแปดเมตร เป็นอย่างต่ำหรือถ้าจะเอาให้ชัดเจนก็คือต้องให้ถึงชั้นหินหุ้มน้ำที่ให้ให้ดูนั่นแหละครับอยู่ที่ ซี โอ เอ็ม นั่นคือ
ท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนเป็นนาอย่างเดียวล้นๆเลยครับปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือโมโนครอปครับ ตอนนี้หลวงพ่อดรสังคมก็ต่อสู้กับแนวคิด ตั้งแต่ครอบครัวพี่น้องทุกคนว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนมาเป็น โคกหนองนาธนาคารน้ำจนกระทั่งทุกวันนี้ครับท่านผู้ชม จากการพิสูจน์ให้พี่น้องทุกคนได้เห็นว่าการทำโคกหนองนาธนาคารน้ำมันได้ผลอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อก่อนมีแต่ ทุ่งนาครับ ปลูกข้าวอย่างเดียว ตอนนี้อย่างที่เล่าให้ท่านฟังเมื่อต้นว่าต้องต่อสู้กับแนวความคิดของลูกหลาน น้องๆพี่ๆนะครับ ว่าเราจะเอานาดีๆเนี่ยมาขุดโคกหนองนานั้นจะบ้าไปแล้ว แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ นี่คือแนวคิดที่ พวกเราตัดสินใจนะครับ โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชา นะครับมาบูรณาการให้เข้ากับพื้นที่ ตอนนี้กลายมาเป็นพื้นที่เรียนรู้ นะครับเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ท่านผู้ชมเพราะว่า สวยงามตระการตาอย่างที่ท่านเห็น ที่สำคัญต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณครับ ท่านได้มอบความรู้ให้กับหลวงพ่อดรสังคมและก็ทีมงานครับ จนกลายเป็นสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณสาขาย่อยสุรินทร์ท่านผู้ชมครับ นี่คือ innovation นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับในรอบสิบปีที่ผ่านมา ที่ทำให้เรารู้ว่า ธนาคารน้ำเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ไม่เคยอดน้ำครับ อย่างที่ท่านเห็นในขณะนี้ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ มีนาเมษาครับน้ำก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ที่สุด สมดังคำตรัสพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา ท่านได้บอกว่าน้ำคือชีวิตมีน้ำก็มีชีวิตท่านผู้ชมครับดังนั้น Khok Nongนาธนาคารน้ำของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดครับ ตอนนี้ พิสูจน์ให้เห็นว่ามีน้ำก็มีชีวิตมีน้ำก็มีความอุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับและที่สำคัญนวัตกรรมการปลูกครับ นวัตกรรมการปลูกต้นไม้ของเราไม่เหมือนใคร ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับตรงที่ว่างๆตรงกลางต้นไม้ทั้งสี่ต้นก็คือต้นกล้วยครับ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเราปลูกกล้วยตรงกลางแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นข้างๆสี่ต้น นะครับอย่างเช่นปลูกกล้วยอยู่ตรงกลางไม้สักมะฮอกกานี ยางนาพยูงอย่างเงี้ยครับ โดยปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงตอนนี้กล้วยเริ่มเฟดเอาท์กล้วยเริ่มตายไป ก็เหลือแต่ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชม นี่คือนวัตกรรม Innovation ในการปลูกแบบหลุมพอเพียงนะครับต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ดอกเตอร์พระอาจารย์มหาสุภาพครับท่านได้ให้คำจำกัดความไว้ว่า ปลูกแบบ หลุมพอเพียง ท่านผู้ชมครับนี่คือ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับ น้ำเขียวขจีสวยงามครับทั้งทั้งที่ที่อื่นแล้งสุดๆแต่ของเรายังสวยงามนะครับ เป็นที่ให้ชื่นชมและก็สามารถที่จะให้ท่านทั้งหลายได้มาชมได้มาเรียนรู้ที่นี่นะครับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ เมื่อสักครู่นี้ได้ถ่ายให้ท่านเห็นว่า Khok Nongนาอายุที่แตกต่างกัน นี่คือ Khok Nongนา original เลยครับท่านผู้ชม นี่คือที่ดินของพระอาจารย์ดรสังคมครับ แบ่งกันคนละแปดไร่ท่านผู้ชมครับของหลวงพ่อดรสังคมเนี่ย จะสวยงามและร่มรื่นที่สุดเพราะว่าเราทำมาแล้วแปดปี แต่เมื่อสักครู่นี้ของพี่ชายเพิ่งทำมาแล้วสี่ปี นะครับดังนั้น หน้ามีนาเมษาเด็กๆจะมาล่องเรือกันท่านผู้ชมครับเราจึงมีเรืออยู่ นะครับไว้ให้ลูกหลานเราได้ล่องเรือกันสนุกสนานสำราญเบิกบานใจ ไม่อยากกลับบ้านเลยละลูกหลานหลวงพ่อครับ นี่คือนวัตกรรมที่ เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในเรื่องน้ำก็คือ สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณครับท่านผู้ชมเด็กๆก็จะร่องเรือครับที่อื่นแห้งแล้งมากครับแต่ที่นี่ยังมีน้ำอยู่เสมอ เพราะว่าเรากระจาย น้ำด้วยคลองไส้ไก่หลุมขนมครกครับ มองไปทางไหนความเขียวขจี ก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำครับท่านผู้ชมมาดูป่าครับ นี่ป่าที่เราปลูกและก็เรียนแบบธรรมชาติจริงๆท่านผู้ชมครับ สวยสดงดงามนะครับผสมผสาน สูงกลางเตี้ยเรี่ยดินไม้หัว นะครับนี่คือสิ่งที่ หลวงพ่อกับทีมงานนะครับลูกหลานได้ปรับตัวปรับใจ อุทิศชีวิตอุทิศเวลาอุทิศสถานที่อุทิศที่นา ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างนะครับอย่างน้อยๆท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า สวยงามนะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับท่านผู้ชม หลายคนหลายท่านก็คงจะแปลกใจว่าอีสานของเราทำไม อีสานเอิญว่าเป็นยังจึงหุงเฮืองเหลืองเหลื่อม ถ้าเราทำถูกต้องท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้รับความถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ ทำโคกหนองนาธนาคารน้ำ ก็จะ มีน้ำอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นครับมีในน้ำมีปลาในนามีข้าว เราก็จะแบ่งพื้นที่นะครับเราจะแบ่งพื้นที่ สามสิบ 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 สิบ ก็คือมีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีป่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ นะครับนี่เป็นแปลงของน้องสาวนะครับเขาก็จะ ดำรงชีวิตแบบบ้านในป่าอบรม ชีวิตตัวเองให้ให้คุ้นเคยกับป่า <coughs> ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ นี่คือโคKhok Nong Na ธนาคารน้ำสุรินทร์ครับ จะให้ท่านเห็นว่าทำไมป่าต้นไม้เนี่ยถึงอยู่เป็นกลุ่มๆอย่างนี้ครับ นะครับมีมะฮอกกานีไม้สักยางนาตะเคียนทองประดู่ครับอยู่เป็นกอเขาเรียกเป็นกอเมื่อก่อนตรงกลางก็จะเป็นกล้วยครับ อย่างที่ท่านรู้ว่า Khok Nong Na ธนาคารน้ำสุรินทร์เราปลูกต้นไม้เป็นกอนะครับโดยเทคนิควิธีการแบบหลุมพอเพียงนะครับ ดังนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เข้าไปดูใน YouTube ของหลวงพ่อดรสังคมหลายหลายเวอร์ชันนะครับที่พูดถึงธนาคารน้ำแล้วก็พูดถึงหลุมพอเพียง นะครับท่านจะได้เรียนรู้ว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นวันนี้ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ รับชม วิดีทัศน์นะครับหรือ TikTok ของหลวงพ่อดรสังคมในครั้งนี้ ได้เสนอโคกหนองนาธนาคารน้ำสุรินทร์ วันนี้วันที่สี่มิถุนายนครับรู้สึกว่าแห้งแล้ง แล้งกว่าปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ในความแห้งแล้งก็ยังมีความเย็นสบายเพราะว่านี่คือโคกหนองนาธนาคารน้ำของเรา ไปที่ไหนก็จะมีแต่ความร่มรื่นชุ่มชื้นเพราะเราอยู่ในป่า ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะครับมีโอกาสพบกันที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ขอเจริญพรทุกท่านจึงมีความสุข